สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะที่ 28 ธันวาคม 2566 นะต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะสำหรับการซื้อขายตลาดหุ้นไทยนะเรียกว่า ลาทีปีเถาะนะต้องบอกเลยว่าโดยตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงวันนี้ต้องบอกเลยว่านะเรียกว่า1 ปีด้วยกันนะฮะเรียกว่า ในส่วนของกระดานเซ็ตนะหรือว่าตลาดหลักทรัพย์เองหรือว่าดัชนีเนี่ยปรับตัวลดลงไปถึง 15.48 จุดนะในส่วนของกระดาน MAI นะต้องบอกเลยว่าโอ้โหลงแรงมากนะเรียกว่า3ติดลบไปถึง 30.57% นะส่วนเซ็ตนี่ก็ 14.48% ก็ดูว่าเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้สาหัสสากันบอกเลยว่าโดยภาพรวมปีนี้ต้องบอกเลยว่านักลงทุนนะไม่ว่าจะเป็น ทุกไซส์ทุกขนาดต้องบอกเลยว่า ได้รับผลกระทบหรือว่าเสียหายนะจากราคาหุ้นที่ ปรับตัวลดลงนะเรียกว่าเหนือกว่าความคาดหมายนะครับต้องบอกเลยว่า ส่วนหนึ่งนะเมนหลักๆที่ทำให้ หุ้นรอบนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหลงแบบว่า วินาศจริงๆนะต้องบอกว่าเกิดจากสถาบันหรือว่าเกิดจากนักลงทุนต่างประเทศต้องบอกเลยว่า ขายกันนะว่า มหาศาลนะต้องมาดูที่ว่าปีหน้าเองปีมะโรงหรือว่าปี 2567 นะตลาดต่างชาติเองจะกลับนะเรียกว่าจะหวนคืนมาซื้อหุ้นไทยเนี่ยเท่าไหร่นะก็ ต้องมานั่งติดตามกันบนความคาดหวังว่า GDP ของไทยในปีหน้านี้ก็จะประมาณสัก ขยายตัวประมาณสัก 3% ตรงนี้ก็หวังว่าภาพรวมของหุ้นไทยเองหรือว่าตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยน่าจะสดใสนะกว่าปีนี้นะซึ่งในเดือนมกราคมคนมองว่าเฮ้ยจะเกิด January Effect ไหมนะหุ้นจะดีไหมนะผมเชื่อว่าในวันที่2นะที่เรา2มกราคม 2561ที่เป็นวัน ซื้อขายวันแรกสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคงจะ ต้องดูที่ว่าจะบวกนะบวกมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้องมาดู ต้องดูกันหน้ากระดานนะ มาตอบนะวันนี้คงจะตอบอะไรได้ค่อนข้างยากดูว่าเราหยุดยาวนะฮะทำให้เราไม่รู้ว่าระหว่างช่วงของวันหยุดจะมีเหตุการณ์มีปัจจัยอะไรนะทำให้นักลงทุนเนี่ยได้ว่า หวั่นไหวนะหรือมีความมั่นใจในจุดนี้นะต้องมาดูกันแบบว่าหน้ากระดานแบบว่า วันต่อวันเช่นเดิมนะซึ่งหลายๆคนก็มองดูว่าหุ้นธนาคารพาณิชย์ก็น่าสนใจในส่วนของปีหน้านะครับหรือว่าค้าปลีกนะหรือว่าพลังงานนะตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า นะขึ้นอยู่กับจังหวะขึ้นอยู่กับรอบนะของการเล่นของนักลงทุนครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่นะด้านวิเคราะห์นะของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนหรือว่า KCS สักครู่ครับ
ฮัลโหลเลยครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบ้านเราถือว่าปิดอำลาปีเถาะนะเรียกว่าบวกไปกว่า5จุดนะวันนี้ มีสัญญาณอะไรทำให้แบบว่าแหมบวกขึ้นมาได้ในจุดนี้ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นแรงหนุนนะครับจากนักทุนภายในนี่แหละนะครับแล้วก็แรงซื้อตัว Thailand ESG ในช่วงโค้งท้ายด้วยก็ทำให้ตัวดัชนีหุ้นไทยนะครับ ปรับตัวขึ้นในวันสุดท้ายของวันทำการได้นะครับแต่ก็ตามเองต้องบอกว่าวันนี้ตลาดฮั่งเส็งเนี่ยนะครับก็ rebound ไปกว่า 2% นะครับนั่นก็ทำให้ผลตอบแทน
อืม
year to date ตลาดหุ้นไทยนะครับเอาเฉพาะตลาดหลักๆที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยนะครับหุ้นไทยให้ผลตอบแทนแย่ที่สุดนะครับติดลบไป 15.2% นะครับแล้วก็ตามมาด้วยฮั่งเส็งที่ติดลบไป 13.8% นะครับ
ครับผมนะปีนี้โดยภาพรวมถือว่าเซ็ตนี่ลงไปถึง 15.48% เนาะ MAI ลงไปถึง 30.57% โมเมนตัมหรือว่าปีหน้าเองเอาง่ายว่าไม่ต้องมองทั้งปีหรอก มกราเองมกราคมปี 2567 นี่คุณกรภัทรมองตลาดหุ้นไทยยังไงฮะ
ครับที่ผมมองว่าปี 2567 หรือปี 2024 เนี่ยด้วยความที่ความคาดหวังต่อการลงทุนในตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นจีนตลาดหุ้นอาเซียนเนี่ยต่ำมากนะครับเพราะว่า นักลงทุนเองอาจจะผิดหวังนะครับจากผลตอบแทนปี 2023 เองเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งเลยเพราะว่าความคาดหวังที่ต่ำเราก็อาจจะมีโอกาสเห็น positive surprise ได้มันจะคล้ายๆกับตัวตลาดหุ้นสหรัฐกับยุโรปในปี 2023 นะครับที่เรามองว่าเฮ้ยพวกนี้เสี่ยงจะเจอ recession กันนะครับท้ายสุดเองเนี่ยเศรษฐกิจกลับเติบโตได้ส่วนคาดหมายก็ทำให้ผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีปี
อืม
2024 เป็นปีหนึ่งที่สภาพคล่องโดยรวมจะเพิ่มขึ้นนะครับจากนโยบายการเงินของสหรัฐแล้วก็ธนาคารกลางทั้งโลกเนี่ยกลับข้างนะครับเพราะฉะนั้น liquidity รวมจะเพิ่มขึ้นภาพการ search for yield จะเกิดเนี่ยผมเลยมองว่า ถ้าเราไม่โชคร้ายเกินไปนะครับเศรษฐกิจไทยเนี่ยโตได้มากกว่าศักยภาพสักเกิน 3% มาได้หน่อยๆนะครับตลาดหุ้นไทยน่าจะเป็นตลาดที่ค่อนข้างดีผมมองกรอบการสวิงของตลาดหุ้นไทยในปี 2024 ไว้ที่ระดับ 1,380 นะครับจนถึงบริเวณ 1,750 จุดนะครับแล้วก็ระวางดัชนีเป้าหมายปลายปีที่ 1,680 ครับก็มองว่ามีโอกาสที่เราจะเห็นผลตอบแทนที่ดีนะครับอย่างกรณี worst case เนี่ยนะครับดัชนีเป้าหมายปี 2024 ที่เรามองในกรณีแย่ก็อยู่ที่ประมาณ 2,550 ก็ต้องมองมี upside นิดเกินกว่า 10% ครับผม
นะฮะถ้า upside เป็นแบบนี้แล้วนะหุ้นเด่นนะในส่วนของคุณกรภัทรเองหรือว่า KCS เองเนี่ยเป็นยังไงฮะ
ครับจริงๆผมมองว่ากลุ่มปิโตรเคมีน่าสนใจนะครับอยากให้ทุกท่านลองไปทำการบ้านเพิ่มเติมกับตัว IVL ดูเพราะว่า demand supply เอเชียเนี่ยสะท้อนภาพของการฟื้นตัวนะครับแล้วปี 2024 จะเป็นปีที่ global manufacturing ของโลก recovery หรือฟื้นตัวขึ้นมา หลังจากที่หดตัวถดถอยมา 4-5 quarter ก่อนหน้าครับผม
ครับผมนะเรียกว่าเป็นหุ้นเด่นคือตัว IVL เนาะพูดง่ายๆตรงจุดนี้
ครับผมครับ
แปลว่าสายปิโตรจะมาดูแล้วมองเพียงแค่ตัวเดียวเหรอครับคุณกรภัทรครับ
จริงๆผมมองหลายตัวเด่นนะครับ IVL เอ่ย PTTGC นะครับหรือว่า SCB Packaging ปูนซีเมนต์ไทยพวกเนี้ย ปีหน้าน่าจะค่อยๆฟื้นขึ้นมา แต่ว่าจะไปได้แรงมากน้อยแค่ไหนตอนนี้ขึ้นอยู่กับตัว demand เอเชียโดยรวมว่าฟื้นแรงหรือเปล่านะครับก็ต้องตามดูโครงสร้างเศรษฐกิจจีนประกอบด้วย ถ้าภาพของการฟื้นตัวดีขึ้นกว่าที่เราคิด มีนโยบายการเงินผ่อนคลายเต็มรูปแบบออกมาจากจีน อันนี้ได้ทำให้ตัวกลุ่มพวกนี้ครับมีโอกาส outperform สูงครับผม
ครับผมในรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอกล่าวขอบคุณคุณกรภัทรมากนะที่มาให้มุมมองวันนี้ยังไงก็ สวัสดีปีใหม่นะครับขอให้สุขภาพคุณกรภัทรเองและครอบครัวมีความสุขนะแข็งลงแข็งแรงกันทุกคนครับผม
เช่นกันครับขอให้นักลงทุนประสบความสำเร็จด้านการลงทุนนะครับเช่นเดียวกับทีมงาน พี่มาด้วยนะครับขอให้มีความสุขนะครับตลอดปี 2024 ที่มาถึงนี้ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับคุณกรภัทรครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือคุณกรภัทรนะถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่นะของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนหรือว่า KCS ผมเชื่อว่านักลงทุนได้ฟังข้อมูลหรือว่าฟังมุมมองของตลาดหุ้นไทยในปี 2020 ไปแล้วนะเรียกว่าพร้อมกับหุ้นเด่นๆที่คุณกรภัทรให้มาเนี่ยคงจะใช้ข้อมูลเหล่านี้นะศึกษาทำการบ้านนะเพื่อจะใช้ มาตัดสินใจนะในการเล่นในการเทรดนะที่จะชนะในเกมหุ้นในส่วนของปี 2500 ในส่วนของปี 2024 หรือปี 2567 นะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูนะครับถึงช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นหลายๆตัวถือว่ามีความโดดเด่นนะครับน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของเดลต้านะครับแม้วันนี้เดลต้าจะปรับตัวลดลงหรือว่าปิดที่88 บาทนะครับลดลง3บาท25สตางค์นะคิดเป็น 3.56% ส่วนตัวที่2นะ AOT นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่59บาท75สตางค์ลดลง50สตางค์คิดเป็น 0.83% และตัวที่3นะ Windows นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท36ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น1สตางค์คิดเป็น 0.74% และตัวที่4นะครับแสนสิรินะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท77ตังค์นะเพิ่มขึ้น2สตางค์คิดเป็น 1.14% ครับนี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูในวันสุดท้ายสำหรับตลาดหุ้นไทยในปีเถาะหรือปี 2566 นะผมเชื่อว่านักลงทุนคงจะใช้นะบทเรียนนะหรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบปีนะมา เป็นบทเรียนนะเพื่อจะ นำไปสู่ของการตั้งหลักตั้งเกมในการเทรดหุ้น สำหรับปีมะโรงหรือปี 2567 สำหรับถ้าเกิดที่ชอบรายการนะฝากได้ฝากแชร์นะทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียนะของ HOONINSIDE นะสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังกันนะพบกันใหม่ในวันที่ 2 มกราคม 2567 สวัสดีครับผม